สวัสดีครับทุกคนวันนี้มารีวิวค r i s t e n Rose a l i กันนะครับดูความสวยงามนี้ Install โอเคเดี๋ยวเรามาดูท่าวับกันฮัลูฮัลามาก ดูท่าเดินโคตรเจียมให้มันดันมาปะให้มันดันมานอะ <c oughs> ใช่คุณอรูฮาลาหมาเ <c oughs> ห่หา Trying to outbox me, <laughs> glamour don't impress me. Okay, So I hope a dress to impress and a smile to conceal. Enemy missing. The romance. A heart of life. <laughs> First <laughs> arrival. How knack is sad. I'm lady with me. Top turret is under attack. Fall under my just a taste for now. One more way. For just to a little extra.

เอ้ยมึงเห็นปะเนี่ยมามามาโซนให้ละตีตะคิวชุดจะเปลี่ยนสีดำสีดำเหมือเฮดากออกแล้ว Soi lần oh, lượt đi lọt. qua lọt đi. lượt qua lượt qua ามาคุณได้ได้ชัวน,นี่ลิฟต์ไม่โดนอีกอเ,เสี่ยงมากเลยแม่งเพื่อนไม่มาโอเครีเไม่เอากด ận ตืมมันเฮ้ยถามจริงสวย เอ้ยเกมีเ่เยวตายเกือบอันนึงนะยังไม่ได้อ่านชแชทตอนเกิดดีดีต้มมันรู้ว่างไงผมก็เติมเพิ่มไม่ต้องให้มันหลอกไอดีนี้ <laughs> จริงหรอคุณเราไม่จำเป็นต้องดิ้นรนอยู่คนเดียวหาย โอ้โหที่เปลี่อนไป นสวยงามครับ <c oughs> ไม่ได้ปะมันจะเคยกันแล้วอ่ะจริงๆก็ได้แหละแต่ โลมาก ไอ้ดันบะุญเช่ Oh, he's under attack, turret lost obsessed with me, you should be. Oh, you talk bad now. สวยโคตรแต่ว่ามันมีบาลอนอะเราดันแบบวิฟช้ามากไม่มีออฟจี้เกิดด้วย มาไฟ ya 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 โอ้โหเยอยเวฟกลางก็เข้า พูดจะรั้อเไีไม่รอเพื่อนเลยอยากเล่นเอง ต้องรอไอ้สัตว์และชั่วนั่นเกิดอีกคุณ <c oughs> เอยาย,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 าย่าอยคุณผมโล คิดว่าไหวป่ะหรอ,อามมาเดี๋ยวเราไฟใหม่ไฟนะเอาไฟก่อนโอเคอย่าแพ้นะ อุ๊ยเดรเวลเดอร์พอดีจะล่างขึ้นมาเฮ้ยเฮ้ยทันดีอย่างนี้ไม่กลับ,ม,ลบมันจะบินออกขวาขอ <ๆ S 2> โอเคเขียร์แตกสามทางกลับหล่ะ อเคไม่ต้องละมีคนกลับมาเล่นต่อได้ไหม เอโซเอาป้องก่อนได้ไหมโอเคไปครับต้องหาจับ ยชาไม่โดน This ball for those in the gene has slain the elder dragon. <laughs> Save <at> us! <laughs> time. <then we'll> <laughs> <Radio laughs> <catch laughs> <behind>. Executed. Allies <laughs> slain. จีจีครับ